ครับ สวัสดีครับ นี่ก็ลุงหว่างก็ขึ้นมาหาเห็ดบดนะครับ เดี๋ยวจะได้หรือเปล่าเนาะ อ้าว นี่ก็ลุงหว่างก็ขึ้นมาถึงภูแล้วนะครับ แต่ว่าลุงหว่างก็ยังจำไม่ได้ว่าลุงหว่างเคยมาหาเห็ดขอนไม้ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็เดินหาอยู่นะครับ อันนี้ก็ลุงหว่างก็จะขึ้นมาหาเห็ดนะครับ หาเห็ดบดนะครับ ครับ ดูหน่อไม้ก่อนนะครับ อ๋อ หน่อไม้นี่ก็ตายหมดแล้วนะครับ ก็มันหมดแล้วนะครับ หน่อไม้นะครับ มันก็แก่หมดแล้ว เดี๋ยวลุงหว่างก็จะปีนเขาต่อเลย <laughs> อันนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ลุงหว่างขึ้นมาหาเห็ดบดนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆ ไปก่อนนะครับ ลุงหว่างก็เคยมาหาอยู่นะครับ แต่ก็นานแล้วนะครับ 2 ปี 3 ปีแล้ว สงสัยขอนเห็ดนะครับ อาจจะไฟไหม้แล้วก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเดินไปหาเรื่อยๆ นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ลงนะครับ <laughs> ไม่ได้ก็ลงกลับบ้านนะครับ ก็เหมือนจะจำได้อยู่แถวนี้มั้ง แล้วก็ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ก่อน ก็ไปเลาะๆ หานะครับ เลาะๆ หาเห็ดก่อนนะครับ อ้าว เลาะๆ มาก็เจอ เขาทำอะไรไว้เนี่ย โอ้ ดูก่อนนะครับ ทำรั้ววัวรั้วควายไว้นะครับ ไม่ให้วัวควายออกนะครับ อ๋อ นี่ครับ แล้วก็ทำรั้วไว้นะครับ อ๋อ นี่นะครับ ก็ชาวบ้านกวนบุญนะครับทำ เพราะว่าบ้านกวนบุญเขามีวัวควายนะครับ เขาก็ทำรั้วไว้นะครับ นี่นะครับ เขาก็ทำรั้วไว้ ไม่ให้วัวให้ควายออกนะครับ อ๋อ โอ้ย สงสัยเขาจะมาเอาหมดแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็รั้ววัวรั้วควายนะครับ ล้อมรอบไว้หมดเลย แถวนี้ก็แปนเอิดเติดนะครับ เพราะว่าวัวควายมานะครับ วัวควายมาก็หญ้าก็ไม่รกนะครับ แถวนี้วัวควายกินหมดนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่ก็มีรั้วล้อมรอบหมดเลยนะครับ ก็มีรั้วล้อมไว้หมดเลยนะครับ อยู่ที่หลังภูเขาแล้วนะครับ นี่ นี่ก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ขึ้นมาสูงแล้ว เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเลาะๆ รั้วนี่แหละครับไป จะเลาะรั้วนี่ไปเลย นี่นะครับ <coughs> ครับ แล้วก็ขึ้นมาสูงจนถึงรั้ววัวรั้วควายนะครับ นี่นะครับ โอ้ นะครับ ลุงหว่างก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมาหาเห็ดนะครับ ขึ้นมาหาเห็ด ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่ามาเที่ยวภูเขากันหน่อย <laughs> ครับ นี่ก็มาคนเดียวนะครับ มาคนเดียว อันนี้ก็อยากจะกินนึ่งเห็ดดูนะครับ นึ่งเห็ดบดนะครับ นี่ก็มาหาดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลาะๆ ไปตามรั้ววัวรั้วควายเขานี่แหละ มันแปนเอิดเติดหน่อย <laughs> ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่านะครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ ครับ ไปหาเห็ดดูนะครับ แต่ก่อนก็ลุงหว่างก็เคยมาอยู่นะครับ แต่ว่าจำฮ้องห้วยไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับ นี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นป่ารกนะครับ นู่นนะครับ นี่นะครับ ดูแปนเอิดเติดหมดนะครับ เพราะว่าวัวควายมานะครับ ก็หญ้าก็ไม่รกนะครับ แถวนี้นะครับ ถ้าวัวควายไม่มานะครับ โอ้ รกหมดเลยนะครับ นี่ก็จะไปเรื่อยๆ นะครับ เลาะไปจนกว่าจะค่ำๆ มืดๆ จะลงนะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็เลาะๆ ไปเลยนะครับ เลาะๆ ไปหาเห็ดนะครับ ไปหาเห็ด จะเจอเห็ดหรือเปล่าเนาะ จะเจอเห็ดไหม เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเลาะไปเลยนะครับ เลาะไปเรื่อยๆ นะครับ เลาะไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยๆ เลย แต่ก่อนนะครับ หอนไม้แบบนี้มันเคยออกนะครับ เห็ดนะครับ แต่ก่อนนะครับ มันเคยออก <coughs> หอนไม้แบบนี้มันเคยออกครับ เขาเรียกว่าหอนไม้กระแตหนามนะครับ หัวไม้กระแตน้ำ เขาเรียกกัน โอ้ แปนเอิดเติดเลยนะครับ <laughs> ดูเลยนะ โอ๊ย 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 จะล้มแล้ว <laughs> แปนเอิดเติดเลยนะครับ โอ้ นี่มันก็กำลังจะออกนะครับ นี่ นี่นะครับ เขาเรียกว่าเห็ดบดนะครับ นี่ โอ้ นี่นะครับ กำลังจะออกเลย กำลังจะออกนะครับ กำลังจะออก เดี๋ยวลุงหว่างก็ปิดเอาเลย เอ๊ะ แถวไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าร่องห้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าร่องห้วยกันเลยนะครับ มาหาเห็ดบดนะครับ มาหาเห็ดบด ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ไปหาเห็ดเรื่อยๆ เลยนะครับ อันนี้ก็เข้าป่าแล้วนะครับ เข้าป่าแล้ว โอ้ รกจังเลยนะครับ ก็มืดตื้อๆ เลยนะครับเนี่ย ว้าว มืดตื้อๆ เลย เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนดูก่อนนะครับ อึ๊บ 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 จะขึ้นข้างบนก่อนนะครับ ขึ้นข้างบนก่อน อ้าว โอ้ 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 ตามฮ่องตามห้วยนี่นะครับ อึ๊บ จะเจอเห็ดหรือเปล่าเนาะ นี่ก็ไปหากันเรื่อยๆ เลยนะครับ หาเรื่อยๆ หาดูเรื่อยๆ ก่อน มาหาเห็ดเรื่อยๆ นะครับ อ้าว เงียบจังเลยนะครับ ไม่มีเสียงนกเสียงกาเลย เงียบจิ๊ดจี๋เลย โอ้ ไปทางไหนดีเนาะทีนี้ อึ๊บ อ้าว เดี๋ยวจะพา FC ปีนเขาก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็กอไร่ทั้งหมดนะครับ แถวนี้นะครับ กอหน่อไม้ไร่นะครับ ถ้าเวลามันออกนะครับ ก็ลุงหว่างก็จะขึ้นมาหาแถวนี้ครับ หน่อใหญ่ๆ เลยนะครับ หน่อใหญ่ๆ โอ้ย ไม่รู้ไปทางไหนดี อึบ ไปทางไหนดีเนาะทีนี้ หาเห็ดก็ไม่เจอแล้วนะครับ อึบ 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 หอนไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่ก็มาชมป่าเลย นี่ก็มาหาเห็ดนะครับ มาหาเห็ด แต่ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่าเนาะ ครับ นี่ก็ขึ้นมาถึงหลังเขาแล้วนะครับ ยังไม่เจอเห็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูรอบๆก่อน ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ขึ้นมาหาเห็ดนะครับ ที่ภูเขานะครับ ครับ สวัสดีครับ